สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกับอุ้มพาทานนะครับผม อี พี เที่ยวใด อี พี ที่ห้าครับผม อี พี ที่ห้าแล้วเราก็จะเดินเดินหน้าไปเรื่อยๆครับผมมื้อนี้ก็มา <laughs> ครับมื้อนี้ก็มานี่ครับผมตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งครับผมตำบักหุ่งเด้อตำบักหุ่งเด้อตำบักหุ่งกับนี่ครับผม กุ้งเผาครับ กุ้งเผาแต่ว่าเผาเผาเผาอีหลีเผาจนไหม้ เกือบบ่ได้กินครับผม อืมแต่บ่ค่าเกือบนี่บ่ได้กินเลยเด่น ครับผมนั่นมาแล้วครับเริ่มมาแล้วมาแล้วนี่ครับผม สมุนไพร จงไว้ใจผมจุกกู้ <laughs> ครับแต่ว่าก่อนกินก่อน ผมสิรับประทานนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมก่อนที่รับส้มรับหยังอย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมในเด้อครับผมเพื่อจะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปแล้วก็เฮ็ด อี พี ต่อๆไปไปเรื่อยๆอยากให้ผมเฮ็ดหยังจัดมาบอกมาสิจัดให้ในทันทีจุกกู้ครับผม ครับก่อนรับชมรับฟัง กดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกดสะกดซ้ายเลยนะครับ นี่ครับ ก่อนสิ รับประทานเราต้องกรึบก่อนกรึบกรึบกรึบสมุนไพรครับผม บ่แม่นอันนั้นเด้อ ครับผมน้ำครับ มาฐาน มาฐานมาฐานสุดๆก็อยู่หม้องนี้ ครับผม บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างเฮานำเฮา กินข้าวไปนำครับของเขากองบักใหญ่เลย กองเขากองใหญ่แห้งนี่แต่ว่าเขามีอยู่ซ้ำนี่ครับผม พอกินคือเก่าครับ เฮ็ดเอิ้นหนึ่งไว้หลายเดี๋ยวมันสิได้ถิ่มครับผมบาปบาปส่วนสิ ดำหน้าส่วนสิ ได้ข้าวได้น้ำมากินต้องเฮ็ดให้ประหยัดที่สุดนะครับผม มาเริ่มเลยนะครับ อืม ว้าว โอ้ my god ปัจจิโทปัจจิโท ครับผม ถุงถุงถุงก็บ่ได้เอามาใส่กาบโอ้ย ไม่ นี่ครับผม เห็นบ่นี่ กล้องก็บ่ค่อยอัน อันนี้ปานใด ครับผมน้ำครับคำแรก อืมมาไหม วางตัวหน่อยครับ ครับ วางแถวนี้แหละ อันพูดอยู่แถวนี้แล้วก็มาเมียนเอง มาต่อครับมาต่อวงหันมีคนโทรมาเขาจะมาส่งของ <laughs> นี่แหละตัวกุ้ง จับคือจับได้ราคาหรอบัดนี้ง่าย นี่ครับผมเขาก็แกะออกมาอย่างสิเอามองใหม่ๆออก อืม ทำไมถึงไม่แบบนี้ได้ ช่วงนี้ก็ช่วงเกี่ยวเขานะครับคนกำลัง ลงเกี่ยวเขาวังหันกับฝนตก เขาเจ้าจะจมเบิดบ้านเบิดเมียงอยู่ คนกำลังเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้าฝนมาตกห้ามเขา เนี่ยผม อืมเอาขามันออกกัน ไหน ใส่ไงที่สุดเลยครับ ที่เมียขามี นี่ครับ น้ำจิ้มภรรยาตำให้ สุดยอดหน่อยปกๆอยู่ นี่ครับผม น้ำครับ ผักก็หาได้ทำนี้นะครับผัก มีผักหอมหมักแตง แล้วก็ยังผักกาดบ่ครับผม หอมแตงผักกาด ครับนำเข่าไว้นำเฮา สุดยอดตำเองเข้มเอง <laughs> แต่ว่าไข่อยู่ครับได้กุ้งสดมากินอยู่ แต่อยากได้อยากได้ซุ่มเป็นๆมันแล้ว จังคัก นี่เขาก็เพิ่งเอามาวันเสาร์ว่าซั่น อันนี้ก็ได้ แต่ว่าก็บ่ บ่ค่อยสดปานใดมันบ่คือซุ่มโตเป็นๆเนาะ ถ้าโตเป็นๆน่ะแจ่มเลย มันสิสวัดยอดทันทีเลย เออ นี่ครับผมน้ำครับ อืม มันติด ซุ่มหัวซุ่มหยังมันติดอยู่เนี่ย ซุ่มมันมัน ดึกไปเนี่ยพักแก้มไปเนี่ยครับ เหงา คนลูกก็อยากเข้ากล้องนำบัดนี้ จักหน่อยก็แง้ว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 อีก เขาเจ้าก็เลยว่า เขาเจ้าเลยสิมาคอมเมนต์อีกว่า อี พี หน้าจะได้กินแมว เนี่ยครับผม อืม ใส่คำยังไงเลยบาทเดียวเลย ยามใดบุสิมีเงินซื้อกล้อง ปวดเอ็นข้อแล้ว <laughs> อืมอันนี้ก็รับๆล่อๆนะ ก็ไปเที่ยวมาอยู่แก้วนี่ก็ได้
งานหมดเนาะ
อืม ยั่วยวนซะเหลือเกินเลย อืม ขากับเงาๆโอ้ยกล้ามมันบ่ อืม แต่บ้านใกล้เมืองไข่อยู่ เอาซุ่มสดๆมาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง แต่ว่ามักมักอีหลีครับหัวกุ้งแซ่บเดียว เขาทาขนาด เขาทาปานเลียปูนปูน ครับผม
จงไว้ให้เมียหน่อยเด้อ
อืม พี่จะบอกให้จงไว้ บ่มานั่งกินน้ำกันเลย อืม หน่อยแม่เขากล้องไม่ยอมมาเลย พันละเมียนะ ครับผม โอ้ยแข็งแล้วเนาะครับผมน้ำครับ แต่ว่ากุ้งใส่เนียนได้จักตัวละ เจ็ดแปดตัวครับผม หกเจ็ดแปดตัวแปดแปดตัวเก้าตัวครับเก้าตัวเครื่องโล ได้มาเครื่องโลครับ ตัวใหญ่ดีอยู่ เนี่ย แต่บักเตียงยำแก้วยังแซ่บเนาะ ตำแก้วแซ่บคัก เมียไผเมียไผเมียไผวะ ขออนุญาตเด้อครับผม สมุนไพรซอยกันหน่อย อีกดอกกัน เออ มาฐาน มันคงต้องพัก อุ้ยยังแซ่บ ปลาแดกนัวเบิด มื้อนี้ได้ใส่ปลาแดกนัว ก็เลยบ่ปานใดครับ ได้สั่งปลาแดกมาใหม่ อืม กวางจนบึ้มเลยยุ่งห่างเฮียโตแล้ว อืม กินจั่งใดก็แซ่บแล้ว เนี่ยตัวใหญ่อีกตัวนึง เออ นะครับหัวใหญ่ๆเลย น้ำจิ้มย่อยหยดๆอยู่ อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งไก่ตัวไปย่อยซะเหลือเกินเลยครับผม น้ำครับ วางไว้ก่อนลืมวางตัวไว้ก่อน นี่ครับหัว ไม่ได้สุกคักได้ครับแต่วันใหม่ พอมันหวาน หวานดีขนาดนั้น เนื้อ ยังเปียกๆอยู่ ว่าถ้าเราย่าง ย่างสุกหลายมันบ่แซ่บเนื้อมันแข็ง มันต้องส่ำนี้ครับนี่สุดยอด น้ำครับ ถ้าผู้ใดเบิ่งช่วงดึกๆขอโทษขออภัยเด้อครับผม <laughs> อืม ลืมเข้า เปิดฝากล่องเขาไว้ตัวนี้ คำเขาคำหน่อยลงหน่อยลงแล้วมัน เดี๋ยวยิ้มละตูดจักหน่อยแล้วครับ อื้อว้า น้ำฟงจากหลด อ่ะอีกตัวพ่อแม่พี่น้อง คนอยู่นอกกล้องเขาว่าจงไว้แน่จงไว้แน่ว่าซั่น ย่านบ่ได้กินน้ำ <laughs> เอ้ย แต่ว่าคือว่าล่ะ กุ้งเนาะถ้าบ่ใหม่ก็บ่แซ่บ มันต้องใหม่ๆแน่กุ้งเผา อืม อืม พริกดีแต่ตาแล้ววะนี่ โอ้ย จะได้ ครับผมคำสุดท้ายครับ แล้วก็อิ่มแล้วล่ะวะ เริ่มอิ่มละ แก้วสุดยอด เวรกูด เข้าทาเข้าทา ครับผม ฝากทีมไทยไว้เลยนะครับวันนี้ก็ อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับผม เฮ็ด อี พี ต่อไป แล้วก็อยู่นำพ่อแม่พี่น้องไปเรื่อยๆจังซี่แหละครับ คือเก่าครับผมอยากให้ผมเฮ็ดหยังหรือว่าทำหยัง กินหยังจังซี่ คอมเมนต์มาได้ครับผมบอกผมมาเลยแล้วผมจัดให้อยากให้ผมไปไสมาไสผมสิเฮ็ดให้ครับผมไปตึกปลาไปซีดบงซีดเบ็ดได้เบิดครับผม ลูกอีสานบ้านเฮาเฮ็ดได้ทุกอย่าง ไปยิงนอกยิงหนูอิหยังแต่ว่าช่วงนี้ยังบ่ได้ยิงหนูโอ้ยยิงหนูยังบ่ได้ดอกหวาครับผม มันหนูยังบ่ได้มันปานใดครับ ต้องเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วเกี่ยวข้าวแล้วแล้วบัดนี้ ยังไงเขาเจ้าเอิ้นอีหยังอะต่อเหลือแต่ต่อเฟียงสิบ่ครับผมช่วงนั้นหนูสิมันเขาเจ้าว่าหวาสำหรับผมเนี่ยผมกินผมแซ่บเบิดแต่ว่าก็คือว่าล่ะช่วงนั้นแซ่บอีหลีครับผม ก็ ถิ่มท้ายไว้ก็คือ YouTube ก็มีนะครับทุกยวนช่องช่องทาง YouTube ก็มีบัดนี้ Facebook ก็มีครับผม Facebook ก็มีคือกัน เอ่อ พ่อแม่พี่น้องไอ้ถนัดหรือว่าสะดวกติดตามทางใดก็ ไปนำทางทางใดทางหนึ่งได้เลยครับ Facebook หรือว่า YouTube ก็ได้ครับผม จังใดก็ขอบคุณนะครับที่รับฟังรับชมครับผม บอกได้แค่ว่า bye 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 ดักลิง Good morning bye ดักไลจุกกู้ครับผม bye bye สวัสดีครับ